ต่อจากวิดีโอเมื่อกี้เลยนะ เราอะ จะเชื่อได้มากขนาดไหนอะกับคำบอกรักที่แฟนเราอะบอกรักเรา เมื่อกี้เราทำวิดีโอไปบอกว่าคำบอกรักเนี่ยนะมันก็เป็นทางเขารักเราจริงๆและรักเพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะสูญเสียเรานะคะคือกลัวว่าเราไม่รักตอบนะคะเป็นการย้ำเตือนว่าเธอยังมีฉันอยู่เธอยังมีฉันที่รักเธอนะที่3ก็คือว่าเป็นการบอกรักที่เขากำลังพยายามหรือว่ากลบเกลื่อนนะคะความรู้สึกผิดอยู่นะอาจจะไปทำอะไรผิดมาก็ได้นะคะ ทีเนี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เราคบอยู่เขารักเราจริงๆหรือว่าแฟนของเราที่คบอยู่เขารักเราจริงๆเอาง่ายๆเลยนะคนเราอะ ถ้าจะรักใครถ้าเราอยากรู้ว่าเขารักเราจริงหรือเปล่า เราลองเช็คดูสิว่าเวลาที่เรามีความทุกข์อะเขาอยู่กับเราไหมอะนะแล้วเขาอะพยายามหรือว่าเขาหาช่องทางนะในการที่จะทำให้เราก้าวผ่านความทุกข์นั้นไปได้หรือเปล่า และในขณะเดียวกันแน่นอนค่ะ มันก็ต้องมีความสุขเข้ามาเกี่ยวข้อง ในทุกๆครั้งอะเวลาที่เราเองมีความสุขหรือเวลาที่เขาเองมีความสุขอะต่างคนต่างได้แชร์ความรู้สึกตรงนี้ด้วยกันหรือเปล่า อันนี้มันสำคัญนะไม่ใช่ว่าพอเวลาฉันมีความสุขอะเธอก็อยู่แต่เวลาฉันมีความทุกข์อะเธอก็คือแบบหายหัวไปไหนก็ไม่รู้อะเข้าใจปะนะคะเพราะนั้น ฝากบอกถึงผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายหลายๆคนว่าการที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับแฟนของคุณนะคะไม่ใช่ว่าให้เขารับรู้แต่ความสุขของคุณอย่างเดียว นะเพราะถ้าเกิดคุณทำแบบนี้มันหมายความว่าคุณจะเก็บแต่ความทุกข์เอาไว้ข้างในคนเดียว นะคะแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเวลาคุยกับเขาเวลาอยู่ด้วยกันกับเขาอะคุณมัวแต่กังวลความทุกข์ของคุณที่มีอยู่อะนะและการที่คุณเองบอกความทุกข์ของคุณน่ะกับแฟนของคุณน่ะ มันก็เป็นการพิสูจน์ได้ด้วยว่าจริงๆแล้วอะเขาอะ เหมาะที่จะเป็นแฟนคุณจริงหรือเปล่า เพราะคุณสมบัติของการที่จะเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นสามีกันน่ะหรือว่าเป็นสามีภรรยากันที่ดีอะคือ เวลาที่เราบอกความทุกข์ไป เขาต้องรับรู้ เขาต้องหาวิธีและช่วยเราเพื่อทำให้เราอะสบายใจและทำให้เราก้าวผ่านตรงนี้ไปได้ถ้าเขาไม่ช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเขาก็ต้องช่วยเหลือนะคะในเรื่องของความรู้สึกกำลังใจ นะคะเพราะนั้นการกระทำมันสำคัญมากกว่าคำพูดจริงๆเหมือนที่บอกไงคำพูดมันแค่ 7% นอกนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำภาษากายอะที่เขาแสดงออกมาทั้งสิ้น นะทีเนี้ย พอเราพูดมาจนถึงความรู้สึกก็แน่นอนค่ะมันก็จะต้องมีการ support ความรู้สึกซึ่งกันและกันใช่ไหมคำว่า support ความรู้สึกซึ่งกันและกันมันคือการใส่ใจไง นะ คุณคงเคยได้ยินเนาะที่หลายๆคนชอบพูดบ่อยๆนะเวลาเราไม่สบาย แต่ผู้ชายคนนั้นหรือว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ พยายามกระตือรือร้นที่จะพาเราไปหาหมอพยายามกระตือรือร้นที่จะมาดูแลพยายามกระตือรือร้นที่จะ เช็ดตัวให้หรือว่าเอายามาให้เรากินเอาน้ำมาให้เรากินคือเราก็ไม่ได้เป็นง่อยที่แบบว่าไม่สามารถหากินเองได้หรอกแต่หมายความว่ามันบ่งบอกถึงความใส่ใจไงนะแล้วเราจะรู้สึกดีไหมเรารู้สึกดีนะเพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมีปัญหาแบบนี้นะคะก็ถือว่าโชคดีแต่พอคุณรู้แบบนี้แล้วคุณจงเอาไปทำซะการ support ความรู้สึกซึ่งกันและกันน่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆนะคะแล้วมันก็ทำให้แฟนของคุณรู้สึกดีด้วยเพราะนั้นเราอยากให้แฟนของเราปฏิบัติตัวกับเรายังไงนะคะเราก็ปฏิบัติกับเขาเหมือนกับที่อยากให้เขาปฏิบัติตัวกับเราก็แค่นั้นเอง นะคะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พูดถึงนี้ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุตินะคะว่าเราแบบเฮ้ยแบบอยากกินชาไข่มุกร้านเนี้ยจังเลยอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยดูดิร้านนี้แบบน่ากินมากๆเลยอะแบบอุ๊ยแบบดูทีไรแบบน้ำลายจะไหลดูทีไรแม่งอยากกินเงี้ยแล้วคุณก็จับความรู้สึกจากสัญญาณเล็กๆน้อยๆว่าแบบเออแสดงว่าเขาชอบมากเลยเนาะ แล้วเราก็แบบเหมือนประหนึ่งว่าแบบผ่านร้านนั้นหรือเราตั้งใจที่จะไปซื้อ อันนั้นมาให้เขาเลยโดยที่เขาเองก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยฉันแค่แบบบ่นเฉยๆฉันแค่พูดลอยๆก็ไม่ได้คิดว่าจะไปซื้อมาให้น่ารักที่สุดมันต้องเป็นประมาณนี้นะคะเพราะนั้นใครที่ยังไม่เคยทำไปทำกับครอบครัวของตัวเองซะนะบอกแล้วไงถ้าเราทำแล้วเราสบายใจที่จะทำนะมันก็คือมันดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปคาดหวังนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขารู้ว่า แฟนเราเขาดูแลแบบนี้เขาเอาใจเราแบบนี้เขาปฏิบัติตัวกับเราแบบนี้เขาก็จะทำแบบนี้กับเราเหมือนกันถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นคนที่มีจิตใต้สำนึกที่ดีนะวงเล็บนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นปากกาหมึกแดงถ้าคนนั้นมีจิตใต้สำนึกที่ดีนะคะเพราะนั้นเวลาเราพูดอะไรขึ้นมาลอยๆแต่กลับกลายเป็นว่าอ้าวได้มาจริงเฉยเลย นั่นแหละหมายถึงว่าเขาใส่ใจความรู้สึกของเราเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งบางครั้งเราพูดแบบโดยที่เราไม่คิดว่าแบบเราจะได้มันหรือเปล่าอุ๊ยแบบอุ๊ยตายแล้วกระเป๋าใบนี้ทำไมสวยจังเลยอ่ะอุ๊ยตายแล้วข้างคล้ายแบบว่า crazy มากจริงๆก็คือซื้อได้อะตัวเองมีความสามารถซื้อได้อะแต่พอเราพูดลอยๆไปก็แบบอ้าวได้มาเฉยเลยแฟนซื้อมาเซอร์ไพรส์แล้วแฟนก็บอกว่าแบบก็เห็นพูดตอนนั้นว่าอยากได้อะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาให้เห็นไหมมันรู้สึกดีปะนะคะแล้วทีนี้รู้ยังว่ามันต้องมีเงินนะการมีชีวิตคู่มันต้องมีเงินเห็นไหมคะว่านั้นห้ามที่จะหยุดนะคะ ทำมาหากินหมายถึงว่าแบบหยุดการมีรายได้ให้กับตัวเองหรือว่าเราต้องเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่มีเงินนะคะเป็นของตัวเองตลอดเวลานะเพราะว่าเงินเนี่ยมันช่วยทำให้ความรักของคุณเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะคะอ่ะต่อมาคือเรื่องอะไรนะก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ การที่เราจะรู้ว่าเขาอะบอกรักเราและการบอกรักนั้นเป็นการบอกรักที่ มันจริงมันเรียลนะคะแล้วก็เชื่อถือได้ก็คือว่าอีกหนึ่งข้อนะคะที่มันจะต้องมีร่วมกันก็คือการที่ได้ใช้เวลาดีๆด้วยกันนะคะ มันไม่ต้องแบบเลิศหรูอลังการหรอกทุกคนแต่หมายความว่า นอนอยู่ที่บ้านดู Netflix ดูหนังอะไรแบบนี้แต่แบบได้หัวเราะกันได้กอดกันเวลาหัวเราะแบบนี้ได้แบบ ได้กระหนุงกระหนิงกันนะคะหรือแบบพากันไปทำกิจกรรมอย่างเช่นไปออกกำลังกายด้วยกันนะคะหรือว่าพาไปกินอาหารดีๆพาไปกินอาหารอร่อยๆด้วยกันพาไปกิจกรรมด้วยกันพวกนี้เหมือนกับที่ทัดบอกกับทุกคนหลายๆรอบแล้วว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันแนบแน่นนะเขาอ่ะจะทำแบบนี้เขาจะพาเราไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะนะเพราะนั้นน่ะเขาเรียกว่า คนนี้คือคนที่ รักเราหรือว่าห่วงใยเรานะคะหรือว่าเป็นคนที่แคร์เราจริงๆนะคะคือเขาพยายามในการที่จะเขารู้ว่าเรื่องนี้ เรื่องความรักความสัมพันธ์เขารู้ว่าการทำกิจกรรมด้วยกันเนี่ยนะมันเป็นสิ่งหนึ่งนะคะมันเป็น part หนึ่งที่จะเป็นการสานความสัมพันธ์เพราะนั้นเขาจะทำนะคะเขาจะไม่เมินเฉยกับมันนะคะและต่อมาเลยนะคะก็คือว่า เขามีการเซอร์ไพรส์คุณนะคะการเซอร์ไพรส์ของคุณเนี่ยนะ มันก็อาจจะไม่ต้องใหญ่โตมากมายนะคะแต่ว่าแบบคุณรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขามีความตั้งใจคุณรู้สึกได้ว่าเขาไม่ลืมอย่างเช่นอาจจะเป็นวันเกิดนะคะอาจจะเป็นวันสำคัญหรือว่า เซอร์ไพรส์ด้วยการที่ทำอะไรให้เรารู้สึกประหลาดใจหรือว่าดีใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกอย่างเรานับรวมหมดเลยเราก็ต้องกลับไปดูนะคะว่าแฟนของเราที่เราคบอยู่นะคะเขามีคุณสมบัติแบบนี้หรือเปล่าถ้าเกิดเขามีคุณสมบัติแบบนี้แต่เขาไม่ได้บอกรักเราก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักนะคะเพราะการแสดงออกถึงความรักผู้ชายกับผู้หญิงอะแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันความโรแมนติกแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งสำคัญคือว่าถ้าแฟนคุณนะคะไม่โรแมนติกถ้าแฟนคุณไม่ใส่ใจนะคะถ้าแฟนคุณเนี่ยเขาละเลยตรงเนี้ยคุณต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วเขายังเมินเฉยเขายังไม่หือไม่อือไม่อะไรเลยอันเนี้ยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่คุณอาจจะตบมือข้างเดียวก็ได้เนอะและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะอยากจะฝากบอกกับผู้หญิงทุกคนแล้วก็ผู้ชายทุกคนนะคะให้สังเกตคู่ของเราว่าเอ๊ะ เขาเป็นคู่ของเราจริงหรือเปล่าก็คือถ้าเราเป็นคู่กันแล้วนะคะเราจะไม่ทำลายความรู้สึกซึ่งกันและกันทางคำพูดและอารมณ์คุณเข้าใจไหมแล้วคุณเชื่อไหมนะคะและคุณเคยได้ยินใช่ไหมทัดเชื่อและทัดก็คิดว่าคุณคงเคยได้ยินที่เวลาที่ทะเลาะกันเวลาที่มีปัญหากันทะเลาะใช้คำพูดรุนแรงเวลาที่มีปัญหาที่ทำงานแต่เอาคำพูดเอาปัญหาที่ทำงานนะ เอาไปทิ้ง เอาอารมณ์ความพูดความรู้สึกตรงนั้นนะที่มันไม่ดีจากที่ทำงานหรือจากคนอื่นน่ะเอาไปใส่แฟนเราด้วยทั้งที่แฟนเราแม่งก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลยเข้าใจปะแต่คุณเอาอารมณ์ความรู้สึกอะที่มันไม่ดีอะนะเอาไปใส่กับแฟนของคุณเหมือนเขาเป็นขยะที่คุณจะสามารถพูดอะไรก็ได้ทำอะไรกับเขาก็ได้เข้าใจปะ แล้วเวลาที่เราคุยกับเขาพูดกับเขานะคะคุณต้องคำนึงถึงความรู้สึกของเขาด้วยสิว่าแบบสิ่งที่คุณพูดไปมันจะทำให้แฟนของคุณเสียใจหรือเปล่านะคะเพราะคนที่เขารักกันเขาจะแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะเขาจะไม่คิดว่าแบบ ทำไมอ่ะก็เป็นแฟนกันก็ต้องรับให้ได้สิเฮ้ยมันก็เกินไปนะคะเพราะนั้นนะฝากไว้ด้วยสำหรับใครหลายๆคนที่อยากให้ ชีวิตครอบครัวของตัวเองเดินหน้าต่อไปและแน่นอนคุณเองก็ต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะไปเรียนคอร์ส เสน่ห์รักปักใจทำยังไงให้แฟนรักแฟนหลง คอร์สเนี้ย แฟนเขาจะรักคุณเขาจะหลงคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเพราะนั้นคอร์สเนี้ยถึงสอนให้คุณมีเสน่ห์ในแบบผู้หญิงยุคใหม่นะคะและสอนวิธีในการที่ทำให้คุณกับแฟนคุณเนี่ยนะรักกันมากขึ้นด้วยแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นด้วยผู้หญิงคะคุณต้องรู้ว่านิสัยของผู้ชายพื้นฐานเขาเป็นยังไงเพื่อคุณจะได้รับมือกับเขาถูกค่ะในคอร์สเนี้ยก็มีสอนพื้นฐานของผู้ชายและพื้นฐานของผู้หญิงที่คุณควรจะรู้เช่นเดียวกันนะคะคอร์สเนี้ยเสน่ห์รักปักใจทำยังไงให้แฟนรักแฟนหลงค่ะไปเจอกันในคอร์สนะคะสนใจไปที่ inbox แล้วก็บอกว่าสนใจเรียนคอร์สนี้นะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีขอบคุณทุกคนสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณสำหรับการเสียสละเวลานะมานั่งฟังวิดีโอนะคะน่ารักมากๆกับทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ตรงนี้เสมอนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ